หมายเลข 12 พลังแห่งความเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างมีโมหะจริตเข้าครอบงำหลงอะไรง่ายๆ มักถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือถูกกลั่นแกล้งจากบุคคลอื่น โดยนิสัยเป็นคนหูเบาและนักเลง เลข 1 ดาวอาทิตย์กับเลข 2 ดาวจันทร์ธาตุไฟกับธาตุน้ำมาอยู่รวมกัน จึงทำให้มีอารมณ์ขัดแย้งกันเป็นคนสองพฤติกรรมในตัวเอง ภายนอกดูนุ่มนวลแต่ข้างในแข็งกร้าว จะมีเรื่องความทุกข์ความผิดหวังแอบแฝงอยู่ กลายเป็นคนอมทุกข์ชีวิตสมรสไม่แน่นอน คือไม่ได้แต่งงานหรือแต่งไม่น้อยกว่า1ครั้ง ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา หน้าที่การงานจะไม่ยั่งยืนถาวรถูกใส่ร้ายจากเพื่อนร่วมงาน โรคภัยไข้เจ็บระวังระบบประสาทปวดที่สะโพกโรคผิวหนัง